สวัสดีครับผมวันนี้เรามาสปาองค์ใหญ่กันอีกแล้วนะครับงานนี้จะคือพระเกศครับเอาตรงๆเลยตอนแรกผมไม่รู้จักว่าพระเกศคือใครผมเลยไปเสาะหาข้อมูลก่อนครับว่าพระเกศคือใครแล้วจากนั้นก็จะมาทำสีครับเราจะดึงดูดของเอกลักษณ์ของพระเกศออกมาครับด้วยสีของพระองค์นะครับก็จะออกสีเนื้อประกายทองหรือว่าออกเป็นสีทองนั่นแหละครับความในในที่อ่านมาครับผมก็จะคำว่าหล่อเหมือนเทพบุตรคำนั้นเลยครับหลังจากที่เราอ่านข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับผมผมก็จะเริ่มลงสีองค์พญานาคก่อนจากนั้นครับผมก็จะเอาถุงมาคลุมข้างหลังนะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้สีโดนองค์พญานาคนะเพราะงานนี้จริงๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำงานยากนิดนึงรายละเอียดเยอะครับก็ในการทำงานก็ใช้เวลาครับในการที่ใช้เวลาทำไม่ใช่อะไรนะครับผมผมต้องบอกแบบนี้ครับว่าหนึ่งรอบในการทำงานสปาจะประมาณหนึ่งอาทิตย์ผมจะทำงานพร้อมกันอยู่ที่ประมาณสิบองค์โดยสิบองค์นี้เราจะทำงานไปพร้อมๆกันครับองค์ไหนที่ทำง่ายหน่อยงานก็จะเสร็จไวก่อนองค์ไหนที่ทำยากก็ใช้เวลาทำงานนั้นก็จะขยับออกไปครับซึ่งในการทำงานแบบนี้นะครับผมจะต้องบอกว่าเราจะมีเวลาเก็บรายละเอียดเยอะมากๆมีเวลาดูให้ครับว่าตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องบ้างสามารถเก็บรายละเอียดให้เลยเพราะว่าในงานแต่ละงานครับผมบางทีก็ใช้เวลาทำนานมากๆถึงแม้ว่าเราจะรีบมากขนาดไหนก็ตามแต่นะครับผมเคยเป็นเหมือนกันครับถ้าลูกค้าทักมาถามงานทุกวันเลยครับว่าถึงไหนแล้วประมาณไหนแล้วส่งรูปให้ดูหน่อยจริงๆอะครับผมผมจะบอกว่าอย่างนี้นะงานศิลปะทุกงานเลยครับผมมันใช้เวลามากๆใช้ความใจเย็นและก็ต้องความก็ต้องมีความสบายใจในการทำงานด้วยนะครับงานนั้นถึงจะออกมาดีแต่ว่าเราทำงานที่เร่งรีบไปใส่ความใจร้อนเข้าไปเชื่อไหมครับว่าอารมณ์ส่งผลต่อผลงานจริงๆนะครับซึ่งเคยเจอและก็เคยผ่านมาแล้วเหมือนกันครับพอสุดท้ายผลงานออกมาไม่ถูกใจผมเองผมเองก็ต้องมานั่งแก้ใหม่ให้อยู่ดีสรุปแล้วก็เสียเวลามากกว่าเดิมมาดูงานพระเกศกันต่อครับผมหลังจากที่สปาเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ซึ่งแววตาสีหน้าท่าทางทางลูกค้าบอกว่าอยากจะให้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นส่วนสีผิวของพระเกศครับผมก็จะเป็นสีเนื้อแต่ว่าประกายทองออกมาครับจะมีความออร่าแบบนี้เลยส่วนใครสนใจงานสปาสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับผมทางเพจ SRIKHACHANAN KAYATRIMANTRA ครับหรือว่าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมมีลิงก์ภาษาอังกฤษสามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับส่วนใครที่ชมผ่านเพจอยู่สามารถทักทายข้อความมาได้เลยครับผมหรือว่าจะไปอีกหนึ่งช่องทางมีแอปภาษาอังกฤษที่หน้าโปรไฟล์ผมครับเข้ามาบ้านเขียวผมได้เลยนะครับเข้ามาแล้วกดผมเพื่อนได้เลยจากนั้นส่งรายละเอียดงานมาได้เลยนะครับผมส่งมาตามนั้นได้เลยนะครับ